สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้ผมจะนำเอา รายการ ของคุณรัชฏะสมรทินกร บรรณาธิการเจ้าของหนังสือพิมพ์เชียงใหม่ทอล์กภาคภาษาอังกฤษ และผู้ดำเนินรายการแซบนิว นะทางสถานีวิทยุรดกองทัพบกและ ทีวียี่สิบสี่นะทีวี ประชาชนนะครับ หรือว่า People ที วี นะครับ มานำเสนอ อันเนื่องมาจากได้มีการสัมภาษณ์ผมเต่านินจาเมื่อวาน นะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา เรื่องบัตรเรื่องใบปัญหาเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์ ปัญหาเรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับ ซึ่งท่านรัชฏะสมรทินกรนั้นเนี่ยท่านก็พยายามที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ โดยทั้งกับผมเต่านินจาและท่านรัชฏะเนี่ยนะฮะ เราไม่ได้ไปทำงานขัดใครนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม แต่เราพยายามที่จะให้ข้อมูล เพื่อที่จะร่วมกัน นะปกปักรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในสิ่งที่ถูกที่ควร เพราะว่าบ้านเราเมืองเรานั้นต้องรักสามัคคีกัน อะไรที่เราเห็นว่า จะเป็นพิษเป็นภัยต่อบ้านต่อเมือง ต่อประเทศชาติ <coughs> เราก็ต้องออกมาบอกมากล่าว นะครับ ส่วนทางรัฐบาลส่วนราชการส่วนความมั่นคงจะดำเนินการอย่างไรนั้นเป็นหน้าที่ ที่ท่านจะต้องดำเนินการ เพราะมันเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว เราในฐานะที่เป็นสื่อ เราก็ต้องเป็นหมาเฝ้าบ้าน นะฮะเมื่อเห็นอะไรผิดพลาดเห็นอะไรไม่ดีไม่งามนะเห็นโจรขโมยปีนรั้ว เข้ามาเราก็ต้องเห่าต้องหอนนะเพื่อที่จะบอกกล่าวกับเจ้าของบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเป็นราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะฮะไปติดตามดูกันครับว่าเป็นอย่างไรเชิญครับ เรื่องนี้ไปจมอยู่ที่อำเภอเนี่ยสิบกว่าปีผ่านมาหลายนายอำเภอนะครับ
ครับ
หลังจากที่ท่านประสงค์ล่าอ่อนตอนนี้เป็นปลัดจังหวัดอยู่ที่จังหวัดลำปางนะฮะได้ทำเรื่อง
อืม
แล้วก็ส่งไปที่จังหวัด เชียงราย
ครับ
ก็ปรากฏว่าเรื่องไปดองอยู่ตรงนั้นนะฮะผมก็ไปตามเรื่องนะครับ จนทางจังหวัดเชียงรายนำเรื่องส่งไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการ แล้วเรื่องก็หายไปเกือบปีนะฮะ
อืมครับ
หลังจากนั้นนะครับวันที่ยี่สิบสี่กันยา ฮะ สิงหาครับขออภัยฮะยี่สิบสี่สิงหาคม
ครับ
ผมก็ได้ทำเรื่องขอถวายฎีกา ไปยังรัชกาลที่สิบนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นไม่นานนะก็มี เรื่องแจ้งลงมาบอกว่าทั้งหมดนี้ได้ผ่านหลักเกณฑ์ ในการสอบ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางอำเภอก็เรียกนะกลุ่มเจ็ดสิบสี่คนเนี่ยนะไป
อ่าเขาเรียกว่าไปปฏิญาณตนนะครับ
อืมครับครับ
แต่ว่าเหลือ ยี่สิบสาม คนเนื่องจากว่าเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ครับก็ไปปฏิญาณตนนะครับเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็หมายถึงว่ารอเพื่อที่จะทำบัตรต่อไปนะครับหมายถึงว่าก็สามารถที่จะทำบัตรได้เลย
อือฮึครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราได้ทำงานนะครับ
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่อง การที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยการหนีภัยสงครามก็ตามนะฮะ ที่เกิดการสู้รบจากพม่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดก็คือก่อนปี สี่แปด และหลังปี สี่แปด ห้าถึงสิบ ปี
ครับ
ตามที่กระทรวงมหาดไทยมีประกาศไว้นะครับ
ครับ
คนเหล่านี้ได้รับการสำรวจมาหลายครั้งแล้วนะครับจะเป็นที่อำเภอขุนยวม
<coughs> ครับ ครับ
ที่อำเภอเวียงแหงอำเภอฝางอำเภอแม่อายนะครับ
ครับ
ได้รับการสำรวจมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะถ่ายบัตรได้
อืม
นะเพราะว่าทางอำเภอเองเนี่ยนะไม่ดำเนินการ แล้วในขณะนั้นนะมีการเรียกรับเงินกันนะสองถึงสามหมื่นบาทเขาไม่มีเงิน
ครับ อืม
เมื่อไม่มีเงินก็ถูกบีบบังคับให้คนเหล่านี้เนี่ย นะครับ
ครับ
ไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันทำพาสปอร์ต ซี ไอ ไม่ได้นะเนื่องจากว่าการที่จะทำพาสปอร์ต ซี ไอ ได้เนี่ย จะต้องมีใบมะป่องตินกับใบเอ๋งตองจู้ก็คือบัตรประชาชนพม่ากับทะเบียนบ้านพม่า
ครับ มีรูปไหมครับ
นะครับ
ครับครับ
ครับ
นะท่านธนาวุฒิครับท่านธนาวุฒิครับ
ทีนี้ ครับ
ก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่เราดำเนินการมาในช่วงที่ผ่านมานะเราทิ้งระยะนานไหมฮะหมายถึงว่ากว่าจะเข้าสู่โหมดของความสำเร็จเนี่ยแล้วมันมีเขาเรียกมันมีอะไรไปกระตุ้นก็เลยทำให้การช่วยเหลือคนที่อยากจะได้บัตรเนี่ยมันถึงรู้สึกว่าไปในมิติของความความชื่นมื่นแล้วก็ความเป็นไปได้ตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ คือคือกลุ่มกลุ่มที่ แม่สายเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ใช้เวลาปีกว่าๆนะครับ
อืม
แต่ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ที่ผมกำลังอธิบายให้ฟังเนี่ย
อืม
นะครับ หลังจากที่ไปทำไอ้บัตร เกี่ยวกับเรื่องของพาสปอร์ต ซี ไอ แล้วเนี่ยแล้วก็มาร้องเรียนที่เรา
ครับ
เราก็นำเรื่องเนี่ยไปให้กับทาง <clears throat> กรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นก็มีท่านสุธาประทีป ณ ถลาเป็นรองประธานกรรมาธิการก็เดินเรื่องกันมานะ
ครับ
ตั้งแต่ ต้นปีหกสาม
อืม
นะครับ นะเดินเดินเรื่องกันเรื่อยมา ทางอำเภอก็จะโยนไปโยนมาอย่างนี้นะฮะ เนื่องจากว่าพอไปเดินเรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอาเรื่องทั้งหมดของคนเหล่านี้ไปที่กระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานก็ไปตรวจสอบให้ โดยนำเอาชื่อรายชื่อทั้งหมดของคนเหล่านี้ไปให้กับกระทรวงการต่างประเทศของพม่านะเพื่อทำการตรวจสอบว่า
ครับ อือฮึ
คนเหล่านี้เป็นพลเมืองของพม่าหรือไม่
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่ใช่เมื่อไม่ใช่เขาก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็ส่งเรื่องกลับ
ครับ
เพราะเขาไม่กล้ารับรองได้ว่าคนเหล่านี้เป็นพลเมืองของเขา
ครับ
เพราะมันไม่มีอยู่ในฐานข้อมูล
อืม
นั่นก็แสดงว่าคนเหล่านี้เป็นบุคคลที่ไร้รัฐไร้สัญชาติใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ การทำ ซี ไอ ให้เขานั้นกลับไประบุว่าเขาเป็นพม่า นั่นคือเจ้าหน้าที่รัฐไปเปลี่ยนแปลงสัญชาติเขา
ครับ อืมครับ
นะ ทีนี้เมื่อเรื่องเรื่องจากกระทรวงแรงงานเรียบร้อยแล้วเขาก็ตีกลับมา
ครับ
ให้แรงงานจังหวัดไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
อืม
ว่าคนเหล่านี้มีถิ่นที่อยู่จริงหรือไม่
ครับ
ถ้ามีจริงถึงจะรายงานกลับไปที่กระทรวง
ครับ
แล้วกระทรวงก็จะ ออกรายชื่อมาให้ว่าคนเหล่านี้ได้ถูกปลดล็อกจากเรื่องของบัตรแรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ดังนั้นเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะถ่ายบัตรได้
อืม
ทีนี้ก็ปรากฏว่าทางอำเภอเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะทางอำเภอทางผู้ว่า นะก็พยายามที่จะดึงเรื่องเนี้ยดึงไปดึงมาดึงมาจนกระทั่งวันนี้
อืม
นะครับดึงมาจนกระทั่งวันนี้
ครับ
บางอำเภอประกาศเลยบอกไม่ทำนะ อย่างอำเภอขุนยวมผมเอ่ยชื่อได้เลยนะฮะ
ครับ
มีเด็กเราไปถามเมื่อวานนะคือไปไปขอคำปรึกษา นะครับ
ครับ
นอกจากไม่ทำแล้วยังพูดในเชิงลักษณะที่ว่า เต่านินจาเป็นคนร้องเรียนเนี่ยนะ เหมือนกับว่าเต่านินจาเนี่ย พัวพันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นะ
อืมครับครับ
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเคยถูกกล่าวหามาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
จากนายอำเภอคนเก่าแล้วผมก็ฟ้อง นะจนท่านขอยอมความ
อืม
นะครับเราชนะคดี
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าจะ ช่วงใดๆก็
มีภาพขึ้นไหมฮะภาพ
ก็ตามเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีการดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์
ครับ ครับ
นะ ดังนั้น วันที่ ยี่สิบแปด ผมจะไปร่วมประชุมกับทาง ปลัดอาวุโสของอำเภอเวียงแหงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ครับ อืมครับ
ครับนี่นี่คือปัญหา
ครับ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ในประเทศไทย
ครับ
ทีนี้ถ้าคนเหล่านี้ทำเรื่องพาสปอร์ต ซี ไอ เมื่อก่อนนี้มัน สามสี่ ปี
ครับ
ต่อทีใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็ทำมาหากินได้อย่างคล่อง
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้นะฮะหนึ่งปีต่อครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องไปรายงานตัวทุกเดือนนะ
ครับอืม
ก็เสียเงินมาโดยตลอดปีหนึ่งสองสามหมื่นถามว่าปีชนปีเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำงานเก็บเงินได้ละนะ
ครับครับ
ถูกทางเจ้าหน้าที่นะเอาเงินไปหมด
ครับ
นี่คือปัญหานะ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาล นะฮะจะต้องเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมโดยโดยการสำรวจ
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร
ครับ
บางคนมีทะเบียนบ้านบางคนมี ลูกมีหลานอยู่ในประเทศไทยเป็นเป็นคนไทยแล้วแต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้ยังถือพาสปอร์ตพม่าอยู่
ครับ อืม
เท่ากับส่วนราชการเนี่ยยกแผ่นดินนี้ให้ให้เป็นแผ่นดินของพม่า
ครับ
ไปแล้วหรือไม่
อืมครับครับครับ
นะครับ ทีนี้หากเกิดการ เขาเรียกอะไรการร้องเรียนต่อศาลโลกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะเสียดินแดนโดยประชากร
ครับ อืมนะฮะ
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วว่ามันมัน กระทบต่อความมั่นคงของไทย
ครับ
นะครับ
ครับครับก็เป็น
เมื่อสักครู่นะฮะเมื่อสักครู่ผมได้รับรายงานข่าวด่วน
ฮะ ครับ ครับว่า
นะผมส่งไปให้ท่านแล้วล่ะแต่ว่าท่านยังไม่ได้เปิดเปิดอ่านดูนะฮะ
ครับครับว่า
ซึ่งซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะฮะการสู้รบในพม่าเนี่ยกำลังกระชับอย่างมากเลยนะ
อืม
แปดกลุ่มชาติพันธุ์ล้อมเนปิดอไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้เหรอฮะ
นะครับ
นี่ข่าวล่าสุดนะฮะล่าสุดนะครับพี่น้องครับ
ครับ นี่ข่าวล่าสุดเลยครับ
นะล่าสุดนะครับ
ทีนี้เมื่อล้อมเนปิดอไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการแทรกซึมทั้งหมดในเมืองนะเพราะอย่างที่ย่างกุ้งเนี่ยนะฮะเขาเขายึดได้หมดละ
ครับ
นะครับก็เหลือเนปิดอ
อืม
ทีนี้ทางสุดท้ายก็คือว่าพม่าจะ มีการเขาเรียกอะไรทิ้งทวน ก็คือจะใช้เครื่องบินแบบอิสราเอลนะฮะ
อืม
ถล่มทุกเมืองเลย
ครับครับ
นะ ถล่มทุกเมือง
ครับ
เพื่อที่จะเข่นฆ่า ราษฎรเข่นฆ่าไม่รู้ทุกจุดนะครับ
อืม ครับก็ก็แจ้งเรียนอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือ
ครับแจ้งแจ้งเรียน
ประเทศไทย
ฮะนิดนึงฮะเดี๋ยวแจ้งเรียนท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะที่ดูอยู่ในตอนนี้
ครับ
สถานการณ์ล่าสุดนะครับจากทีมงานของคุณเต่านินจาหรือคุณธนวุฒิสุขยิ่งเนี่ยก็รายงานมาว่าสถานการณ์การสู้รบในประเทศเมียนมาในพื้นที่ ประเทศใกล้เคียงของเราเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าบุกเข้าไปใช้คำว่ายึดได้หรือยังครับตอนนี้
ล้อมฮะล้อม
นะเข้าไปล้อมแล้วนะครับก็คือเมืองหลวงก็คือเนปิดอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ข้อค่อนข้างจะคับขันอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรากังวลใจฮะคุณธนวุฒิครับก็คือเรื่องของการอพยพ ผู้คนที่หนีสงครามแน่นอนละมีผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยสายรายงานมาว่าอย่างไรบ้างครับ
ใช่ฮะ ครับ ก็คือคือถ้า ถึงจุดดีเดย์ตอนแรกเขาบอกว่าจะถึงประมาณเดือนเมษาแต่ตอนนี้น่าจะไม่ถึงเนื่องจากว่าทางกองทัพเรือเองเนี่ย นะก็ได้มีการเขาเรียกอะไรยึดอำนาจภายในกองทัพใช่ไหมครับ
อืมครับครับ
นะฮะ ซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือของพม่าเองเนี่ยน่าจะถูกสังหารหรือไม่ก็ควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วโดยทหารของกองทัพเรือพม่าเองที่
ครับ
ไม่ต้องการที่จะสู้รบนะฮะ
อืม
ทีนี้มีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่า ถ้าทางรัฐบาลทหารปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะยกพื้นที่ตรงนี้ของเขตปกครองของอาณาจักรของพม่าเองเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับทาง เอ็น ยู จี ก็คือท่านองซานซูจี
ครับ
เรื่องก็จะไม่มีการปะทะกันอย่างรุนแรง
อืม
นะครับ นอกนอก เมื่อมอบให้แล้วเนี่ย พื้นที่อื่นๆก็จะมีการปกครองตนเองประกาศเป็นอิสรภาพ
ครับ
นะครับ
นะก็แปลว่าขณะนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างเอ่อน่า
แต่
น่าหวาดกลัวพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวว่าพี่น้องชาวไทยที่อยู่ตามชายขอบนะฮะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ตามเขาเรียกพื้นที่ติดต่อเชื่อมโยงเนี่ยก็อาจจะต้องเสริมสร้างความระมัดระวังนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มีประเด็นที่อยากจะฝากถึงพี่น้องคนไทยสักนิดหนึ่งไหมฮะที่อยู่ใน
ครับเดี๋ยวผมผมอยากฝากถึงรัฐบาลเลย
เชิญฮะเชิญฮะ
ก็คือว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยนะเราห่วงประเทศไทยมาก
ครับ
หนึ่งเรื่องของคนอพยพ
ครับ
นะครับสองการก่อวินาศกรรมนะ
อืม
ที่จะดึงประเทศไทยเข้าไปสู่สนามตรงนี้เนื่องจากว่าถ้าพม่า นะฮะถูกล้อมจริง หมดหนทางเนี่ยนะฮะ เราไม่ทราบหรอกครับว่าคนที่เข้ามาในประเทศไทยที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐนะนำเข้ามาแล้วทำบัตรให้โดยการเรียกเงินคนละแปดหมื่นคนละล้านแสนสองแสนสามเนี่ยนะคนเหล่านี้เป็นใครบ้าง
ครับ
เราไม่สามารถจะตรวจสอบได้
อืม
นะเพราะเราไม่ได้มีการสำรวจโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านเองก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่รัฐส่วนอื่นๆ
ครับ
ที่ใหญ่กว่าเขาทำเอง
ครับ
นะนี่คือปัญหาที่เราเป็นห่วงนะครับดังนั้นท่านครับ
อืม ครับนะ
ดังนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมอยากฝากถึงรัฐบาลก็คือณเวลานี้รัฐบาลเองต้องเดินแบบสามขานะฮะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นเราจะเดือดร้อนหนักนะ
อืม
ขาที่หนึ่งเลยเนี่ยโอเค เราก็เป็นมิตรกับรัฐบาล ทหารพม่าเหมือนเดิมนั่นแหละฮะถ้าท่านกลัวถูกไหมครับ
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าพม่าคือประเทศนะแต่ขาที่สองเนี่ยนะต้องทำแบบทีมงานของท่านวันนอนะท่านวันนอที่ไปประสานกับ ผู้นำฮามาสที่จะเอาคนไทยกลับ
ครับ
นะครับ
ครับ
มันจะต้องมีทีมงานตรงนี้ลงพื้นที่ประสานกับแกนนำกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มทั้งแปดกลุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
นะฮะ
ครับ
ประสานเพื่อเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดมันพลิกล็อกและกลุ่มชาติพันธุ์สามารถที่จะยึด พื้นที่ได้ทั้งหมดจริงๆเนี่ย
ครับ
เราก็อยู่รอดใช่ไหมครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันนะขาที่สามก็คือ การตั้งคณะทำงานลงพื้นที่
อือฮึ
ไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับคนพี่น้องชาติพันธุ์ นะในสิทธิที่เขาพึงจะได้เช่นเรื่องของบัตรอย่างที่ผมได้พูดไว้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ นะครับแต่
ครับ
ถ้ายังคิดว่านะใครก็ตามไปทำงานตรงนี้
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงยังตามล้างตามล่า เหมือนกับคนที่ ญาติญาติของคนที่เป็นทีมงานของท่านวันนอ
ครับ
นะไปประสานกับทางกลุ่มฮามาส
ครับ
แล้วที่จะเอาคนไทยกลับทีนี้ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย ลูกหลานเขากลับมาจากตะวันออกกลาง
ครับ
ปรากฏว่ามีหน่วยความมั่นคงไปค้นไปขู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ อืม
ถ้าประเทศไทยยังทำอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ประเทศไทยเดือดร้อนแน่นอนครับ
ครับนะฮะเอาละครับทุก
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากครับวันนี้ที่เข้าสายมาพูดคุยกันนะครับครับ
ครับผม
โอเคฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี